เอางี้ดีกว่าไปดูความน่ารักของสมาชิกใหม่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีกันค่ะ
ครับ
นี่แบ๊วไหม
โอ
ทำตาปริบๆเลยนะตาน่าเอ็นดูเชียวล่ะนี่คือ
๊ย ครับ
อืม
เจ้าลูกค่างห้าสีนะคะเป็นเพศผู้สมาชิกใหม่ล่าสุดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีซึ่งเกิดเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ลูกค่างห้าสีตัวนี้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีด้วยนะคะก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาพบเห็นมากมายเลยทีเดียวเนาะ คุณอรรถพรศรีเหรันรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาบอกว่าเป็นโอกาสที่น่ายินดีอีกครั้งหนึ่งที่ค่างห้าสีสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์แบบนี้แล้วก็มีสีสันสวยงามที่สุดในโลกให้กำเนิดลูกน้อยมาอีกหนึ่งตัวก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีค่างห้าสีรวมทั้งหมดแปดตัวแล้วค่ะและสำหรับน้องๆหนูๆที่อยากจะชมความน่ารักความสวยงามของครอบครัวค่างห้าสีก็ไปดูได้ที่ส่วนแสดงซูคิดโซนนะคะซึ่งค่างห้าสีเนี่ยเขาบอกว่าความโดดเด่นของเขาก็คือสีและก็เป็นสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์ห้ามซื้อขายด้วยนะคะผิดกฎหมายนะจ๊ะ
อืม ครับ อา พาน้อง ๆ หนู ๆ นักเรียนไปดูเนี่ย ก็ได้เรียนรู้ด้วยนะ
อืมใช่แล้วน่ารักมากเลย
ครับ
โอ้ลิงข้าง
เห็นไหม
โอ้โฮ
บากชะนี
กำลัง เด็ก ๆ นี่ซนเลยนะ
โซนโซนโซนเป็นค่างเลยเป็นลิงเป็นค่างที่เขาพูด
เออ อา
เออ
กันเนี่ยแหละเห็นไหม
ใช่แล้ว
โซนไหมล่ะเออ
เออ ซนตามวิถีของมันจริง
ค่ะ
ๆ ดูสินะไม่อยู่นิ่งเลยอะ
ใช่
อืม
เออ กำลังน่ารัก
ช่วงนี้ ค่างห้าสีกำลังออกนะ มีลูกหลานเยอะแยะไปหมดเลยได้ดูกันหลายๆที่นะคะ
ครับ
ค่ะ